ชาวพุทธในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ ร่วมใส่เสื้อสีขาวปฏิบัติธรรม สวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมนเสริมสิริมงคลข้ามปีใหม่ค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสริมสิริมงคลในห้วงของเทศกาลปีใหม่ ต้อนรับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ศาลาการประเรียนวัดเมืองยะลา พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดยะลาได้มีบรรดาพุทธศาสนิกชนชาวยะลาทั้งข้าราชการ ประชาชนทั่วไปร่วมใจการสวมเสื้อสีขาว ร่วมปฏิบัติศาสนกิจนะคะ กิจกรรมปฏิบัติธรรม สวดมนต์ข้ามปี ในช่วงค่ำคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อความเป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสและมีพระสิริปัญญาคุณเจ้าอาวาสวัดเมืองยะลาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำเจริญพระพุทธมนต์บทสรรเสริญพระพุทธคุณ และในเวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีพระสงฆ์ได้ร่วมกันเจริญชัยมงคลคาถา ฉลองวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคล รวมไปถึงเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ตลอดจนสร้างความสันติสุขและความสุขสงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะส่วนบรรยากาศของเช้าวันนี้นะคะ ก็มีพุทธศาสนิกชน พี่น้องประชาชน ร่วมกันทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา โดยนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนพร้อมด้วยนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญ นายกเทศมนตรีนครยะลา ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จาก สิบสี่ วัด ห้าสิบห้า รูป เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งทางเทศบาลนครยะลาได้จัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์สืบสาน สืบทอดประเพณีทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ ให้คงอยู่สืบไปตลอดจนเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลในการเริ่มต้นสิ่งดีๆ ต้อนรับปีพุทธศักราชใหม่ค่ะ
ค่ะขณะที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองยะลานะคะประชาชนก็ถือฤกษ์ดีวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไหว้สักการะขอพรเจ้าพ่อหลักเมืองยะลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดยะลาเพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตตลอดปีค่ะทำให้บรรยากาศที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองยะลาตั้งแต่เช้าวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นไปอย่างคึกคักประชาชนนำครอบครัวเดินทางเข้าสักการะไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองเสี่ยงเซียมซีดูดวงชะตากันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันก็มีประชาชนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ค่ะเดินทางกลับมาร่วมเฉลิมฉลองปีใหม่และไหว้ศาลหลักเมืองก่อนที่จะเดินทางกลับเพื่อความเป็นสิริมงคลในห้วงเทศกาลปีใหม่นี้ในส่วนของบรรยากาศการทำบุญไหว้พระที่วัดคูหาพิมุขหรือวัดท่ามค่ะวัดเก่าแก่ในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาได้กลับมาคึกคักอีกครั้งหลังช่วงที่ผ่านมาเกิดสถานการณ์อุทกภัยขึ้นค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็ได้มีประชาชนทั้งในพื้นที่จังหวัดยะลาและพื้นที่ใกล้เคียงค่ะเดินทางเข้ามาสักการะนะคะไหว้พระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนกันอย่างต่อเนื่องค่ะ